วันนี้เรามีหนังเก่าจะมาสปอยเกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดไปทั่วโลก ซึ่งใกล้เคียงกับเหตุการณ์ปัจจุบันอย่างไวรัสโคโรนาเป็นอย่างมากครับ เราไปดูกันว่าในหนังเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น และจะมีบทสรุปยังไง กับเรื่อง Contagion สัมผัสล้างโลก หนังเริ่มต้นในวันที่ 2 จากการมีผู้ติดเชื้อคนแรกเบธเอ็มฮอฟกำลังขึ้นเครื่องบินจากสนามบินฮ่องกงกลับไปอเมริกา เธอได้เกิดอาการไอขึ้น ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง ก็มีลีเฟยครับชายฮ่องกงคนหนึ่งที่เกิดไม่สบายด้วย และก็ไม่ได้มีแค่ลีเฟยคนเดียวครับ แต่ก็มีคนอังกฤษและคนญี่ปุ่นที่ติดเชื้อแล้วก็ตาย เพราะทั้งคู่มีการติดต่อกับเบส หลังจากนั้นลีเฟยก็เดินไปกลางถนนและหน้ามืดจนไปโดนรถชน วันที่ 3 ดรชีเวอร์เจ้าหน้าที่ของ CDC หรือศูนย์ควบคุมโรคระบาด ก็ได้คุยกับโรเจอร์คนทำความสะอาดที่ทำงานอยู่ที่นั่น เรื่องลูกของโรเจอร์เนี่ยสมาธิสั้น ซึ่งซีนนี้เนี่ยเขาจะสื่อว่าโรเจอร์เนี่ยมีเรื่องมาปรึกษาชีเวอร์บ่อยๆ ตัดไปที่อารันกับลอเรนซ์ที่เป็นสื่อกำลังดูคลิปเกี่ยวกับชายญี่ปุ่นที่ติดเชื้อและกำลังชักอยู่ เนื่องจากอารันครับต้องการเขียนข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ลอเรนซ์เนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่าต้องการหลักฐานและก็ข่าวมากกว่านี้ จึงโยนเรื่องนี้ไปให้คนอื่นทำทำให้อารันเนี่ยหัวเสียอย่างมาก ด้านคลาร์กเอ็มฮอฟลูกของเบธก็มีอาการไข้ขึ้นและไอ มิดซึ่งเป็นสามีของเบธจึงไปรับคลาร์กที่โรงเรียน วันที่ 4 เบธอยู่บ้านกับมิดแต่เบธเนี่ยเริ่มไม่มีแรงครับ แล้วก็ล้มลง มิดเลยพาเบธไปส่งโรงพยาบาล เบธก็ชักแล้วก็เสียชีวิตทำให้มิดเนี่ยช็อกมากเพราะว่าเพิ่งอยู่ด้วยกันหลัดๆกับต้องมาสูญเสียภรรยาไป หมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะโรคระบาดที่ฮ่องกง แต่ระหว่างที่มิดกำลังกลับบ้าน พี่เลี้ยงเด็กก็โทรมาบอกว่าคลาร์กเนี่ยช็อก เมื่อมิดกลับไปถึงบ้านคลาร์กก็ตายแล้วครับ วันที่ 5 องค์การอนามัยโลกมีการประชุมกันถึงเรื่องโรคระบาดที่เกิดขึ้น ว่าพบการแพร่ระบาดที่แฟลตในฮ่องกงตาย 2 ราย แล้วก็มีผู้ต้องสงสัยจำนวน 10 ราย น้องของลีเฟยที่ติดเชื้อตายก็เสียใจมากครับ ก็เลยนำเถ้ากระดูกกลับบ้านเกิด แต่น้องลีเฟยก็ตายคารถบัสที่กวางตุ้ง ตอนนี้ก็มีรายงานการตายทั้งลอนดอนและโตเกียว ทางแพทย์จึงเริ่มมีการชันสูตรศพของผู้ติดเชื้อ ก็พบว่าเนื้อเยื่อสมองถูกทำลาย แพทย์ก็เลยลงความเห็นว่าโรคนี้เนี่ยมันอันตรายมากครับ ติดเชื้อแค่ไม่กี่วัน ก็มีอาการสมองอักเสบและตายแล้ว จึงทำให้โรคนี้เป็นที่จับตามองไปทั่วทั้งโลก วันที่ 6 ดรชีเวอร์และก็ดรเมียของ CDC เริ่มทำการค้นหาต้นตอของเชื้อ แยกคนป่วยและกักผู้ที่เป็นพาหะ ดรเมียเนี่ยจึงเริ่มออกเดินทางครับ ด้านโจลี่ลูกสาวของมิดก็มาเยี่ยมมิดที่โดนกักตัวเพื่อดูอาการที่โรงพยาบาล แต่ว่ามิดก็ไม่ได้ป่วยครับ เพราะว่ามีภูมิต้านทานโรค ดรเมียก็ประชุมวางแผนที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อแจ้งกับประชาชน ก็สรุปได้ว่าการติดเชื้อเนี่ยมาจากหลายปัจจัย เช่นการไอจาม พาหะหรือสัมผัส พวกลูกบิดประตูปุ่มลิฟต์โดยโรคนี้ก็ส่งให้ทาง CDC ตรวจแล้ว และคาดว่าจะได้ผลการตรวจสอบใน 72 ชั่วโมง ที่ห้องแลบความปลอดภัยระดับ 4 ศูนย์ควบคุมโรค ดรอัลลี่และก็ดรเดวิดได้เริ่มทำการค้นคว้าตัวอย่างของเชื้อ วันที่ 7 เดนิสฟรานซ์จากกระทรวงความมั่นคงก็เดินทางมาหาดรชีเวอร์ที่ CDC เพื่อเชิญดรชีเวอร์ไปที่กระทรวงความมั่นคง และได้คุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นในเกาะเกาลูน มีคนตาย 3 คนจากการติดเชื้อทำให้รัฐเนี่ยสั่งปิดโรงเรียนประถมในนีอาโปลิสเพื่อที่จะป้องกันโรคระบาดแล้วครับ เพราะในนีอาโปลิสมีนักเรียนแล้วก็พยาบาลเนี่ยที่ตายไปแล้ว 3 คน แล้วก็มีข่าวลือว่าการตายของคนทั้ง 3 เนี่ยเชื่อมโยงกับการตายของเบสและก็ลูกชาย ดรเมียสก็เลยไปตรวจสอบที่บริษัท AIMM Anderson ซึ่งเป็นบริษัทของเบส จึงรู้ว่ามีพนักงานชื่อแอรอนบานไปรับเบสที่สนามบิน เมื่อเมียสโทรไปหาบานครับ บานส์ก็มีไข้และก็มีอาการไอ เมียสเลยต้องรีบไปหาตัวบานที่กำลังอยู่บนรถประจำทาง แล้วก็บอกให้บานครับรีบลงจากรถโดยทันที เมื่อเมียสไปถึงเนี่ยบานก็ล้มลงไปแล้วครับ ด้านมิดที่โดนกักตัวอยู่ ก็โดนสอบถามประวัติส่วนตัวแล้วก็เรื่องของเบส ดรชีเวอร์และดรอัลลี่เนี่ยก็ประชุมกันเพื่อถอดรหัสพันธุกรรม เชื้อไวรัสพบว่ามาจากค้างคาวและหมู ซึ่งก็สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว และก็ไม่มีวิธีรักษาและป้องกัน ชีเวอร์ก็เลยสั่งว่าการวิจัยเชื้อนี้ต้องทำโดยห้องแลบความปลอดภัยระดับ 4 เท่านั้น เพราะว่าไม่ต้องการให้เชื้อเนี่ยหลุดรอดออกไปข้างนอก อัลลี่เลยต้องโทรไปสั่งดรซัสแมนครับที่กำลังวิจัยไวรัสอยู่ ให้ระงับการทำงานซะ เพราะไม่อนุญาตให้นอกแลบความปลอดภัยระดับ 4 ทำซึ่งซัสแมนเนี่ยมีแค่แลบความปลอดภัยระดับ 3 เท่านั้นครับซัสแมนก็ไม่พอใจมากเพราะว่ากำลังก้าวหน้าไปได้ดีแล้ว แต่อัลลี่ก็ยืนยันครับว่าให้ทำลายตัวอย่างเชื้อทิ้งให้หมด วันที่ 8 ชีเวอร์ก็แถลงข่าวเกี่ยวกับไวรัสว่ากำลังหาต้นตอให้ได้ ซึ่ง CDC ก็ส่งดรลีโอนอร่าเดินทางไปฮ่องกงเพื่อสืบหาต้นตอ โดยเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อแล้วประมาณ 89,000 ราย ซึ่งชีเวอร์ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครค้นพบวิธีเพาะไวรัสในเซลล์ได้ เพราะไวรัสจะไปฆ่าเซลล์ทุกชนิดที่ใส่ลงไปทำให้ไม่สามารถทดลองเพื่อสร้างวัคซีนป้องกันไวรัสได้ครับ ด้านดรซัตแมนเนี่ยก็ไปพบคนป่วยที่ไอในร้านอาหาร จึงตัดสินใจที่จะฝ่าฝืนคำสั่งนำเชื้อมาวิจัยต่อ โดยอ้างว่าเข้าแลบมาเพื่อทำลายเชื้อซัตแมนก็สามารถเพาะเชื้อได้สำเร็จ และก็เลือกที่จะส่งงานวิจัยมาให้ชีเวอร์ครับ วันที่ 12 องค์การอนามัยโลกประกาศว่าดรซัตแมนเนี่ยประสบความสำเร็จในการเพาะเชื้อไวรัส MEV1 ในห้องแลบและก็เป็นก้าวแรกครับในการพัฒนาวัคซีน ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายเดือนครับกว่าจะพัฒนาวัคซีนที่ใช้กับมนุษย์ได้ ด้านอลันก็ไปปั่นข่าวว่าดอกฟอร์ติเซียเนี่ยคือยาที่ใช้รักษาไวรัสนี้ได้ มิตรที่ถูกกักตัวอยู่ก็ได้รับการยืนยันว่ามีภูมิต้านทานจากเชื้อไวรัสนี้ แต่ลูกสาวเนี่ยไม่สามารถยืนยันได้ว่ามีภูมิหรือเปล่า เพราะครึ่งหนึ่งเนี่ยมาจากพ่อครับอีกครึ่งมาจากแม่ทำให้หมอไม่ยืนยันว่าโจลี่มีภูมิต้านทาน ส่วนเมียก็ไปหาสถานที่เพื่อทำที่รับรองผู้ติดเชื้อ โดยเมียก็สั่งว่าต้องทำให้เสร็จภายใน 48 ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ยอเมริกามีผู้ติดเชื้อแล้วกว่า 3,000 คน แอนดรูแฟนของโจลี่ก็มาหาโจลี่ที่บ้านครับ แต่ว่ามิดเนี่ยไม่ให้แอนดรูเข้าบ้าน เพราะว่าตอนนี้มิดก็ยังกังวลทุกคนนะว่าจะแพร่เชื้อให้โจลี่ ก็เลยไล่แอนดรูกลับไป วันที่ 14 เมียสติดเชื้อ เมียก็โทรไปแจ้งชีเวอร์ว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อแล้ว ชีเวอร์ก็บอกให้เมียอยู่ในห้องแล้วก็จะแจ้งสาธารณสุขให้ ด้านเลโอโนล่าก็กำลังหาสาเหตุต้นตอแล้วก็เช็คว่า เบสติดต่อหรือสัมผัสใครบ้าง ซึ่งลีเฟยก็ทำงานในคาสิโนที่เบสไปมาด้วยครับ ตอนนี้มีข่าวลือในอินเทอร์เน็ตว่าอเมริกาและก็ฝรั่งเศสเนี่ยสามารถผลิตยาได้แล้ว แต่องค์การอนามัยโลกปิดไว้เป็นความลับ ซันเฟงครับ เจ้าหน้าที่ที่ช่วยลีโอนาร่าเนี่ยทำงานในฮ่องกง ก็ปรึกษากับลีโอนาร่าว่าใช้ดอกฟอร์ซิเทียกับหมู่บ้านของตัวเองแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ผล และซันเฟงก็เชื่อข่าวลือว่าอเมริกากับฝรั่งเศสผลิตยาได้แล้ว ซันเฟงก็เลยวางแผนในการลักพาตัวลีโอนาร่าไปที่หมู่บ้านของเขาเพราะซันเฟงเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยมีวัคซีนแล้ว ก็เลยต้องการใช้ลีโอนาร่าเป็นตัวประกันในการแลกวัคซีน แล้วก็กักตัวลีโอนาร่าให้อยู่ในหมู่บ้านครับจนกว่าพวกเขาเนี่ยจะได้รับวัคซีนเป็นกลุ่มแรก เมียสที่ป่วยอยู่เนี่ยก็มาอยู่ในศูนย์กักกัน ชีเวอร์ก็พยายามย้ายตัวเมียสกลับมาครับ แต่ก็ไม่ได้รับอนุมัติเพราะว่าไลเอลเนี่ยบอกว่าเปลืองงบประมาณไปกับคนคนเดียวมากเกินไป และไลเอลก็บอกว่าตอนนี้กำลังจะมีคำสั่งปิดเมือง ปิดสนามบินและปิดการคมนาคมทั้งหมด ซึ่งหากแถลงข่าวเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดความโกลาหลขึ้นครับ ก็เลยสั่งให้ชีเวอร์เนี่ยปิดข่าวไว้จนกว่าจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอลันก็ถ่ายวิดีโอครับว่าตัวเขานั้นเนี่ยมีไข้ แล้วก็เริ่มกินสารสกัดจากฟอร์ซิเทีย แล้วก็อัปโหลดวิดีโอลงอินเทอร์เน็ต ซึ่งอลันก็เป็นคนปล่อยข่าวเรื่องดอกฟอร์ซิเทียเนี่ยรักษาโรคได้เป็นคนแรกครับ ชีเวอร์ก็โทรไปบอกแฟนว่าให้ออกจากเมืองชิคาโกทันที เพราะว่าจะมีการปิดเมืองแล้วครับ แต่ว่าโรเจอร์พนักงานทำความสะอาดของ CDC เนี่ยเกิดได้ยินเข้า แฟนของชีเวอร์ที่กำลังออกนอกเมืองก็โทรไปบอกเพื่อนว่าจะมีการปิดเมืองแล้ว แต่ให้ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ซึ่งแน่นอนครับว่าไม่มีทางเป็นความลับได้ครับ วันที่ 18 ร้านยาที่มีดอกฟอร์ซิเทียขายก็ประกาศว่า มีจำหน่ายได้แค่ 50 ชุดเท่านั้น จึงทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นครับ เมืองทั้งเมืองเกิดการปล้นสะดม ไฟไหม้ในทุกพื้นที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ไม่มีคนทำงานแล้ว มีแต่การปล้นชิง มิดกับโจลี่ที่ต้องการมาหาอาหารเนี่ยก็พบผู้ป่วยในซูเปอร์ครับ มิดเลยสั่งให้โจลี่เนี่ยรีบออกจากที่นี่ทันที ระหว่างที่มิดกำลังออกนอกเมืองเพราะว่ามีการปิดชายแดนแล้ว อลันก็นำใบปลิวไปปิดครับว่า CDC เนี่ยโกหก ยารักษาโรคคือฟอร์ซิเทีย จนอลันเนี่ยเดินไปเจอรอเลนที่หน้าบ้าน รอเลนพยายามขอซื้อยาจากอลัน แต่อลันก็บอกว่าไม่มียาครับ แล้วก็ไล่รอเลนกลับไป และในที่สุดครับเมียสก็ตาย ที่หน้า CDC เนี่ยก็มีผู้ประท้วงมากมาย ชีเวอร์ก็ไปจัดรายการแก้ข่าวว่า ตอนนี้ยังไม่มียาแก้นะ ในรายการเนี่ยมีการสัมภาษณ์อลันครับ อลันก็อ้างว่ากรมควบคุมโรคและองค์การอนามัยโลกเนี่ยปกปิดเรื่องพบยาแก้ไวรัส เพื่อผลประโยชน์ทางด้านการเงินครับ แล้วก็เอื้อผลประโยชน์ให้กับพวกพ้อง อลันก็บอกว่าฟอร์ติเซียเนี่ยได้ผล แต่เว็บของ CDC เนี่ยกลับไม่มีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกไป ซึ่งอลันก็กล่าวหาว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยมีผลประโยชน์กับบริษัทยาครับ ชีเวอร์ก็เลยตอบว่า CDC เนี่ยกำลังวิจัยฟอร์ซิเทียแล้วก็วิธีอื่นๆ แต่ตอนนี้ยังไม่มีผลวิจัยได้ครับว่าฟอร์ซิเทียเนี่ยสามารถแก้ไวรัสได้จริง ซึ่งอลันก็ยืนกรานครับว่าชีเวอร์เนี่ยมีผลประโยชน์ในครั้งนี้ ชีเวอร์ก็เลยตอบโต้กลับไปครับว่าข่าวลือหรือ fake news ในเน็ตเนี่ยมันอันตรายกว่าโรคซะอีก เพราะมันทำให้คนแตกตื่น อลันก็ตอบโต้ว่าชีเวอร์เนี่ยห่วงแต่เพื่อนตัวเองเท่านั้นไม่สนใจคนอื่น เพราะว่าใน Facebook เนี่ยเพิ่งมีคนชื่อว่าอลิซาเบธครับบอกว่าชีเวอร์เนี่ยเตือนว่าจะมีการปิดเมืองชิคาโกก่อนการประกาศจริง ซึ่งอลิซาเบธก็คือเพื่อนของแฟนชีเวอร์นั่นเองครับผม ทำให้ชีเวอร์เนี่ยโดนสอบสวนเรื่องทำแผนปิดเมืองหลุด และก็โดนสั่งห้ามครับว่าไม่ให้สัมภาษณ์สื่อไหนอีก วันที่ 21 อัลลี่รายงานชีเวอร์ว่าไวรัสกลายพันธุ์ในแอฟริกาทำให้อัตราการแพร่เชื้อเนี่ยรวดเร็วมากขึ้น และอัตราเสียชีวิตอยู่ที่ 25-30%เมืองก็เริ่มกลายเป็นเมืองร้างครับลอเรนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว วันที่ 26 ที่ศูนย์แจกอาหารสำเร็จรูปเจ้าหน้าที่ประกาศว่าอาหารหมดแล้ว ก็เลยเกิดการจลาจลขึ้น ผู้คนก็พยายามเข้าไปค้นรถขนอาหารครับ แต่ว่าก็ไม่เจออะไร ยอดเสียชีวิตพุ่งไปถึง 2.5 ล้านคน ประธานาธิบดีก็สั่งประกาศปิดเมืองหลายเมืองทำให้เกิดการจลาจลไปทั่วครับ มีการปล้นชิงไปทุกหัวระแหง วันที่ 29 มิดก็ไปหาเพื่อนครับ แต่ไม่มีใครอยู่บ้าน เลยเจอแต่ปืนจึงเอาติดตัวมาด้วย โจลี่ก็อยู่กับแอนดรูแอนดรูเนี่ยพยายามจะจูบโจลี่ แต่มิดก็ลากตัวออกไปซะก่อน แอนดรูก็เลยอดแหลก ด้านชีเวอร์ก็ถามอัลลี่ว่า ความคืบหน้าในการผลิตวัคซีนเนี่ยใกล้สำเร็จหรือยัง แต่อัลลี่ก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการทดลองกับคนครับ ซึ่งต่อให้ทดลองกับคนเนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน ระหว่างนั้นอาจจะมีคนตายมากมายครับ อัลลี่ก็หยิบวัคซีนออกมาดู ชิเวอร์ก็ถามว่าถ้าผสมน้ำจะรักษาได้ทุกคนไหม อัลลี่ก็ตัดบทแล้วก็วางสายทิ้งทันทีครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยวัคซีนหมายเลข 57 ได้ผลครับทำให้ลิงที่เป็นสัตว์ทดลองเนี่ยรอดชีวิตมาได้ อัลลี่ก็เลยเอาวัคซีนหมายเลข 57 เนี่ยมาฉีดตัวเอง แล้วก็เดินทางไปที่ศูนย์กักกันไปหาพ่อของตัวเองครับที่กำลังป่วยอยู่ อัลลี่ก็ถอดหน้ากากออกแล้วบอกว่ากำลังทดสอบวัคซีนอยู่ ซึ่งต่อมาองค์การอนามัยโลกก็ประกาศว่าผลิตวัคซีนสำเร็จแล้ว แล้วก็จะมีโรงงานผลิต 5 แห่งในอเมริกาและก็ยุโรป โดยคาดว่าจะผลิตล็อตแรกได้ภายใน 90 วัน ซึ่งองค์การอนามัยโลกก็ประเมินว่าต้องใช้เวลาประมาณ 1 ปีครับในการผลิตวัคซีนป้องกันคนทั้งโลก ซึ่งในขณะนี้ก็มีคนตายไปแล้วกว่า 26 ล้านคน วันที่ 131 ที่บ้านออบรีแฟนของชีเวอร์ก็มีโจรขึ้นครับ เนื่องจากคิดว่าออบรีเนี่ยจะมียาล็อตแรก แต่ก็ไม่ได้มียาอะไรอยู่ในบ้านออบรีครับ เพราะแม้แต่ชีเวอร์ก็ไม่มียาเช่นกัน ส่วนอารันก็โดนจับเนื่องจากปล่อยข่าวปลอมเรื่องดอกฟอร์ซิเทีย ว่าฟอร์ซิเทียเนี่ยสามารถแก้ไวรัสได้ วันที่ 133 รัฐบาลเริ่มจับสลากในการฉีดวัคซีนให้ประชาชน โดยการจับสลากวันที่ เช่นคนที่เกิดวันที่ 10 มีนาคมจะได้รับการฉีดวัคซีนเป็นกลุ่มแรก โจลี่เนี่ยจะได้รับการฉีดวัคซีนในวันที่ 144 แอนดรูแฟนของโจลี่จะได้รับการฉีดวัคซีนในวันที่ 3 ลีโอนอร่าที่โดนจับตัวอยู่ ก็ทำการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับวัคซีน 100 โดส ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยวัคซีนชุดนี้เป็นของปลอมครับ เพราะว่ารัฐบาลจีนเนี่ยไม่ต้องการต่อรองกับผู้ก่อการร้าย ผลการสอบสวนอารันออกมาว่าอารันไม่เคยติดเชื้อ และก็ไม่เคยมีแอนติบอดี และกุเรื่องดอกฟอร์ซิเทียมาทั้งหมดครับ ซึ่งอารันเนี่ยก็ทำรายได้จากข่าวปลอมไปประมาณ 4.5 ล้าน แล้วก็มีคนมาประกันตัวอารันออกไป ด้านชีเวอร์ก็ได้รับวัคซีน 2 ชุด ชีเวอร์ก็บอกว่าจะเอาวัคซีนเนี่ยไปฉีดพร้อมกับออบรี แต่ชีเวอร์ครับกลับเอาวัคซีนตัวเองเนี่ยมาฉีดให้ลูกของโรเจอร์ คนทำความสะอาดของ CDC จากนั้นชีเวอร์ก็เอาสายข้อมือที่แสดงตัวว่าเป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วมาฆ่าตัวเอง และเอาวัคซีนที่เหลืออีกอันไปฉีดให้ออบรี วันที่ 135 อลันก็ยังคงไปทำข่าวผู้ที่เข้าคิวรับวัคซีน มิดก็จัดงาน prom ให้โจลี่ครับ เพราะว่าลูกเนี่ยถูกขังในบ้านมานานแล้ว ก็เลยจัดงานเต้นรำให้ ซึ่งมิดก็ได้หยิบกล้องของเบสที่มีรูปถ่ายตอนที่อยู่ฮ่องกงขึ้นมาดู ก็มีภาพที่เบสครับไปจับมือกับกุ๊กประจำเรือสำราญอยู่ และมิดก็ยังคงเศร้ากับการจากไปของเบส แอนดรูก็มาถึงบ้านโจลี่ แล้วก็โชว์สายข้อมือให้ดูว่าฉีดวัคซีนมาแล้ว ทั้งคู่ก็จึงเต้นรำกันอย่างมีความสุข ฉากสุดท้ายครับ ตัดไปที่รถของ AIMM Anderson บริษัทของเบส ได้โค่นต้นไม้ต้นหนึ่งทำให้ค้างคาวที่อยู่บนต้นไม้ บินออกไปค้างคาวก็ไปกินกล้วยครับ และก็คาบกล้วยไปที่เล้าหมู แต่กล้วยเนี่ยตกไปทำให้หมูที่อยู่ในเล้ากิน หมูถูกจับไปภัตตาคาร และเชฟที่กำลังทำอาหารอยู่ ก็โดนเรียกไปถ่ายรูปคู่กับเบสครับ โดยที่ยังไม่ได้ล้างมือ จนทำให้เบสเนี่ยกลายเป็นผู้ติดเชื้อรายแรก เริ่มวันที่ 1 จบเพียงเท่านี้ครับกับ Contagion สัมผัสล้างโลก ซึ่งเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยใกล้เคียงกับสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างมากครับ เพียงแต่เชื้อ MEV 1 ในหนังเนี่ยมันรุนแรงกว่ามากเท่านั้นเอง และหนังเรื่องนี้ก็สื่อว่าสติคือเรื่องสำคัญมากครับ ยังมิดที่ปกป้องลูกได้อย่างเต็มที่ระมัดระวังตัวและไม่ประมาท และยังมีข่าวปลอมข่าวหลอกเรื่องดอกฟอร์ซิเทียอีก ซึ่งทำให้เกิดการจลาจลและความโกลาหลได้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ทุกคนป้องกันตัวเอง แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเสพข่าวสารเยอะๆครับ ผมเชื่อว่าเราสามารถผ่านวิกฤตไวรัสโคโรนาไปได้ด้วยกันครับผม ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เราจะมีหนังมาสปอยอยู่เรื่อยๆครับ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากครับผมที่ติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ